ขาดสามใช่ปะ
ใช่ค่ะสาม
ขาดบันเทิงขาดพี่เปา
พี่เปาโอยะแล้วก็บันเทิงครับ
โอเคสามคน แล้วก็เก็บค่าปรับไปหมื่นหนึ่ง เอ้ยแต่กูว่าตี airdrop ตีสองไม่ต้องเก็บไม่ต้องปรับก็ได้มั้ง
ไม่ไม่เขาเขาลงห้อง
สี่ทุ่มอ่ะสี่ทุ่มพอ
อืม
สี่ทุ่มพอ
เขาลงห้องลาไปหมดแล้วไง
โอเค
ต้องลงก่อน
ตอนตอนนี้ใคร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 ไปก่อนตีสองอะลงห้องลาไปนะ
ใช่ใช่
จะเวลาเพื่อนจะเล่น airdrop จะได้รู้ว่ามันมีกี่คน
ใจกูมาเลยว่ะอีสองขาดสามคนเนี่ยกูชอบว่ะ
สุดยอดสุดยอดจริงพี่
ชอบว่ะ
เอ้ยแล้วคือทุกคนทุกคนว่าไงถ้าถ้าแบบจะรับคนที่แม่งพร้อมอ่ะ
มันควรเป็นงั้นพี่
ผมขอรับคนที่พร้อมนะที่แบบ พร้อมอ่ะไม่ใช่แบบว่า คือพร้อมพร้อมในที่คือแม่งมา ไม่ต้องให้ตามอ่ะ
ก็ตามนั้นเลยพี่
อันนี้แบบพูดหยาบๆ
แล้วก็เว้นที่หนึ่งไว้ให้ไทนี่
เออเออน่าจะขอว่าให้
แกงแกงแกง
พี่จิมด้วยเมษา
แกงแกง
พี่จิมด้วยเมษา
พี่ใครมี
เออมันต้องค่อยเขาเขาเคลียร์เรื่องเลยอย่างนั้น
ใครมีข้าวปะ
ตอนก่อนมึงแกล้งพูดดังๆ
ใครมีข้าวไหมพี่
เออไอตอนและลูกมึงพร้อมเปล่าวะเห็นเขาขึ้นบูปิงบูแดงได้มาไม่ใช่หรอพูดดังๆนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมมาเดี๋ยวผมมา
เฮ้ยไอเราแล้วแล้วกูจะรับไอถ้าถ้าอย่างนั้นนะถ้ามันอย่างนั้นมันก็ต้องขาดอีกคนนึงอะ ไอไอตอส
ว่าว่าเพื่อนว่าว่า
และลูกมึงพร้อมปะเห็นบอกว่า
ผมมาขับรถไปซื้อข้าว
ได้เอ็มนงเอ็มนายแล้วนี่
เออพร้อม
ได้บูปินได้อะไรแล้วนี่
พร้อม
ไปซื้อข้าวนะครับเดี๋ยวผมมา
ถ้าถามเนี่ยไม่แต่พวกมึงจะให้เอาลูกกูเข้าไหมอ่ะ
ขับไฟฟ้าดิ
ลงก่อนลงก่อนแบบ
ไฟฟ้า
เขาเลือกที่จะอยู่อ่ะพี่
ไม่ใช่กูจะแกล้งไอ้สายฟ้ามันอยู่ไหนอ่ะ
ครับมือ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 
โอ้ไม่หนุกเลย
ไปซื้อข้าวนะ
มันชอบมันชอบขัดกู
airdrop ไงเราเราเราไป airdrop แล้วแล้วเราเซ็นของไม่ไป airdrop แล้วก็เป็นนี่
พี่ตอสบอกเดี๋ยวพี่ตอสพานำ easy ตาหนึ่ง
เฮ้ยฟัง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 กูนะใครต่อจากนี้นะใครเล่นใครเล่นเสร็จ give ของคืนนะเว้ยของมันจะได้กูจะได้รู้ว่ามันใช้เท่าไหร่ว่ามันเสียไปเท่าไหร่ เล่นเสร็จต่อแถว give ของคืนเลย
หาคนตกปลาไม่มีหญิงตกปลา
เอ้ยผมขอไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึงนะครับ
เอ้ยปกติมันเปิด V-Sync กันปะ
ไม่เปิด
ปิดไม่เปิด
ปิดปิด V-Sync ปิด V-Sync
ถ้าจะเปิดเปิดใน training ดีกว่า V-Sync อะ
V-Sync คืออะไรกูยังเหมือนกูรู้อะ
ล็อก frame rate ไง
ล็อก frame rate พี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใคร
แค่ตาไฟวะ
เสียงแม่งแหลมมาเลยนะพวกมึงนี่ เกินไปหรือเปล่า
เอ้ยอันนี้ถามถามนะถามถามแบบส่วนรวมนะถ้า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 ไอ้นี่ถ้าไม่เห็นด้วยแย้งได้นะใส่ มีมีใครติดอะไรกับไอ้นี่ปะไอ้
ฟ้าใส
ฟ้าใส
ไม่ติด
ไม่นะ
ไม่ติดครับ
เป็นผู้หญิงไม่นี่อยู่
งั้นงั้นงั้นเอางี้เราเราให้โอกาสเขาไหมถามทุกคนนะ
ได้พี่
ถ้าถ้าถ้าเขาถ้าเขาออกก็เราก็ไม่เสียอะไรแต่ถ้าเขาเข้ามาก็ถือว่าเขาให้เขาช่วยบูตเงินเพราะว่าเขาเขาฟาร์มเก่งแล้วก็มีเวลา
อืมอืม
คือเอาเอาง่ายๆเกมเที่ยนี่มันต้องติดเกมด้วยอ่ะมันต้องมีเวลาคือคือถ้ามึงถ้ามึงแบบว่าทำงานอยู่มึงก็มึงก็ทำตรงนี้ได้ไม่เต็มที่อ่ะพูดตรงๆเลยถ้าเขาว่างขนาดนั้นก็ลองเอาเขาเข้ามานะให้โอกาสเขาดูโอเคปะ
ให้โอกาสไปเลย
โอเคโอเค
ตามนั้นตามนั้น
เดี๋ยวเราคุยกับเขาวันนั้นแหละว่ายังไง
คิดว่าคุยจบตั้งแต่เมื่อวานนะฟ้าใสอ่ะ
ไม่ไม่เขาต้องไปคุยคุยกับครอบครัวเขามา
เข้ามายัง
โดเนทไม่ขึ้นครับ
น้ำส้มว่าไงอะเขามายังอะ
เขาเข้าแก๊งเราแล้วเหรอพี่
เขายังไม่ได้เข้าแต่เขาบอกว่าเขาต้องคุยกับครอบครัว
มีใครมีอาหารไหมครับ
ไม่ มี
ไอตอนแล้วได้ข่าวได้ข่าวว่าลูกมึงพร้อมนี่สายฟ้ามาพอดีเลย
เออได้ไหม
พี่เมื่อกี้ไปห้องน้ำมา
ได้ข่าวว่าลูกมึงพร้อมแล้วก็ได้บูปินอะไรมีทำของไว้เตรียมพร้อมขึ้นมึง
ลูกกูก็ออนออนเฉพาะเฉพาะช่วงช่วงสองสามทุ่มขึ้นไปอะได้ไหม
อันนี้
มีใครขัดได้มีคนแบบติดใครติดใจอะไรไหม
ไม่ติด
อันนี้ถามถามสายฟ้าเลยถามสายฟ้าเลย
เอ้ยแต่แต่อย่างอะเวลา airdrop อะอย่ากดย่อนะมัน
อย่าเอออย่านั่งนะใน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  airdrop อย่านั่งนะ
อันนี้บอกก่อน
ไอ้ฟังสายฟ้าก่อน
ไม่ถ้าถ้าพี่การันตีอ่ะพี่ก็เอามาเลย
แต่เขาเป็นผู้หญิงนะ
ถ้าพี่การันตีพี่ก็เอามาเลย
น่ะโอ้
ยังไงก็ชื่อพี่ค้ำอยู่แล้วนี่
เออ
เอาถูกปะล่ะก็ลูกลูกสาวพี่อ่ะ
โอเคแล้วแต่ถ้าถ้าไม่เล่นเหมือนแต่ก่อนโอเคได้
เอาไม่ผมเอาผมก็พูดเอาอันนี้คุยสาระปะเนี่ยอันนี้คุยสาระ
ไม่เหมือนเดิม
ต้องต้องถามไอ้สุดไอ้สุด
เอาไงฟ้ามึงเอาไหมกูเอา
อะไรอะไร
ก็เอาไง
ไอ้ฟังฟังฟังก่อนฟังก่อนตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ฟังกูทีฟังกูทีมามาใกล้มาใกล้มาใกล้
เรียกเจตีเมืองรังสิตหน่อยครับ
พี่ตอสกูเอา
เฮ้ยฮัลโหลฮัลโหลมาใกล้มาใกล้หน่อยมาใกล้หน่อย
พี่บอสมาฟังหน่อย
จะจะจะเปิด normal มาใกล้มาใกล้มา
ไอ้สายฟ้ามันไม่ค่อยอยากรับผู้หญิงไง
ไอยูเลิกบ้า
ไอยูไอยูมึงเป็นที่อะไรอ่ะ
ควาย
ข้าวมันเอาข้าวแป๊บนึง
มันนี่ก่อนมาฟังก่อน
ฟังฟังฟังนะฟังไอเกลเกลเกลฟังก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวผมคุยธุระแป๊บ
ก็ต่อจากนี้เรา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 เห็นเราเราเรามองเราเราแบบทำตัวไปในทิศทางเดียวกันนะคือต่อจากนี้เรายี่สิบวันขอยี่สิบวันเราจะส่งเงินแก๊งเราก็จะฟาร์มเราก็จะดันขึ้น tier สองคือถ้ามันถ้ามันยี่สิบวันมันไม่พอก็ก็คือดันให้ถึงอ่ะคือเร็วสุดยี่สิบวันดันเก็บเงินวันละห้าหมื่นแล้วก็ดันอาวุธให้เพื่อนที่มือเปล่าแล้วถ้าได้ปักหลำครบก็ขึ้น tier สองขอยี่สิบวันก็ใครสะกิดก็ปล่อยมันไปโอเคปะ
ถ้าแก๊งเล็กสกิดอ่ะ
ถ้าแก๊งถ้าถ้าแก๊งที่เราคิดว่าไหวชัวร์ไหวชิวก็เอาเอาเอาไอแต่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 ที่ใน
โตไปห้าร้อยแล้วไม่ขึ้นเหรอ มึงเห็นลุงแม็กปะไม่จำเป็นต้องพูดเยอะเลยลุงแม็กอ่ะเขาก็นั่งฟังให้พวกแจ็คกี้พวกอะไรเฉิดอย่างเงี้ยอย่างอาติเฉิดอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็แบบเอาปล่อยวางไว้ให้เด็กรุ่นใหม่มันเฉิด
ว่าไหว แต่ว่ามันจริง ๆ มันไม่มีมันไม่มีไหวก็ไม่ไหวเว้ยมันมีแค่พร้อมกับพร้อมกว่า
ใช่ปะคนดู
คือถ้าเราพร้อมแต่เขาพร้อมกว่าเราก็แพ้อะกูอยากให้เราพร้อมกว่าทุกแก๊งแต่ว่ามันต้องฟาร์มมาดีที่เนี่ยมันเลยต้องมันเลยต้องใช้เวลากูเลยอยากให้แบบเก็บตังค์ boost boost เงิน boost เงินแล้วก็ดันของดันของให้มันให้มันเสร็จๆไปอะ
เริ่มวันที่เท่าไหร่
เพราะว่าผมให้ผมคุยกับก๊อตไป
ฟังนะทุกคน
ข้างนอกแล้วผมให้ก๊อต
เก็บเงินห้าหมื่นส่งที่สายฟ้า
แบบ ผมเหนื่อยมันเห็นผมเหนื่อย
สายฟ้าจะเก็บตังค์ทุกคน
มันบอกจะให้มันคุ้มให้
คนละห้าหมื่น
ก่อนไหม
แล้วใครที่เป็นหนี้แก๊ง
เลยเพื่อน
ไม่ส่ง
มัน
ตามตามกำหนดก็ให้เวลาหนึ่งเดือนเอ้ยไม่ใช่ให้เวลาหนึ่งอาทิตย์พูดผิด
ให้มัน
อันนี้
หนึ่งอาทิตย์
ขอพูดเลยนะ
เคลียร์ตัวเอง
ตอนแรกให้สายฟ้าสายฟ้า
ส่งเรื่อยๆครับส่งเรื่อยๆไปก่อนเลยส่งห้าวัน
ไม่พี่ ไของเก่าอ่ะไอของเก่าเราอ่ะ
ของเก่าก็ไปดูในตารางเก่า
ทำส่งลุงแม็กแล้วเป็นเป็นเหี้ยอะไรอะกูอยากทำ
แล้วมันเช็คได้อยู่แล้วว่ามีอะไรเท่าไหร่อ่ะใครยังไม่ส่งบ้างอ่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็จะบอกว่า เออไอไอดอปมาพอดีเลย
เอออีกอย่างหนึ่งจะบอกว่า airdrop มา ใช่
ไม่อันนี้ผมจะบอกก่อนเลยนะ
คุยก่อนก็ได้คุยก่อน
ผมเป็นคนเก็บตังค์นะ ผมผมทวงนะ ผมบอกเลยผมจี้นะ
สายฟ้าสายฟ้าจี้นะเออจะจะบอกก่อนมันมัน
ผม จี้ บอกก่อน
มันมันมันเป็นสายฟ้าในร่างอากาศนะเว้ย
ขอดูดาว
ตัวนะ
ขอดูดาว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 
ปะปะปะ
ขอดูหีขอดูหี
เจอ airdrop สู้ๆทุกคนไหว
ตอนขึ้นมาพี่
มึงไม่เปิดรถนะ
ไม่ผมไม่ได้ล็อกนี่
อย่าชนอย่าชน
โดไปอีกหนึ่งพันรวมเป็นสองพันเอ๊ะใครก็ได้ลองโดมาดิมันขึ้นไหมอะถ้าถ้าอย่างนั้นนะบูพี่ขอน้ำแข็งแม่หน่อยดิบูโอ้โหทำไมคนมึงออนเยอะจังวะสี่คิงออนเท่าไหร่โอ้ฮะไปเรียนบ้างดีกว่าสี่คิงบางทีใช่ครับมันต้องหลายหัวครับอย่างลุงซุนช่วยอย่างเงี้ยมันมันเป็นแบบถ้าผมคนเดียวมันไม่ไหวไงผมก็ยอมรับว่าผมไม่ได้เก่งขนาดนั้นอะแต่ถามว่าเล่นได้ไหมก็เล่นได้ครับตอนตัวเปิดไม่ใช่ตัวสั่งการไปซีคิงไปไปมันมาไปเลื้อนมันมันหน่อยไม่คนดูเป็นอะไรกับผมบ้างไปไอคนเนี้ยคนเดียวเนี่ยเหมือนมึงมึงมึงมีอะไรกับกูในตัวเหมือนมึงแบบติดกูตลอดเวลาเลยเนาะเม้นเนี่ยแต่กูไม่อาจเชื่อมึงหรอกมึงไร้ค่าพอหน่อยเดี๋ยวมันก็โดนแบนละที่ stream กี่โมงครับ เนาะครับเนาะอย่างลุงแม็กก็เห็นเวลาเวลาอยู่บนรถก็ชิวๆไม่ต้องอะไรมากให้น้องๆมันเฉิด สวยเลยเนาะครับเนาะ ลุงลีลุงลี ไม่ขนาดนั้นครับ
บึมบัมซัมเบ้
เออระวังเรื่องระวังเรื่องระวังเรื่อง buff ใน airdrop ด้วยนะ
เรื่องวัดเรื่องวัดไม่เอา
เออเราเราเล่นเงียบพอคือ
ชุบด้วยเด้อชุบด้วยเด้อ
ขอร้องครับโฟกัสเพื่อนด้วยนะครับ
คือแบบ
แล้วก็เอ้ยทุกคนทุกคนกูอยากกูอยากบอกว่าอย่าเข้ามาอย่าแบบอย่าตายไม้นะเวลาเปิดอ่ะถ้าแบบพลาดอย่าพลาดเหมือนตอนเล่นเพจอ่ะไปตายไปตายกลางวงนัวมันชุบยากเว้ย
เฮ้ยเฮ้ยคนเราขาดใครวะครบกันเนี่ยพี่
อย่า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 กดนั่งนะ
อย่าย่อกระโดดข้ามมากระโดดข้ามมาดิกระโดดข้ามมาดิ
โดดข้ามไปหมดเลยอย่าไปโดดข้ามโดดข้ามไปหมดเลย
กระโดดข้ามมาให้หมดเลย
ผม
ไอ้ลามกูจะตายลาม
โอ้กูตายเย็ดแม่
พี่มาชูปิ้ง
ดูดิเนม
กันนะกันหน่อยกันหน่อยกันหน่อย
โอ้ข่วย
โอ้ชุบโป
สวย
เกิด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 
เกิดครับเกิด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 
ผมเองผมเองผมเอง
แต่ว่าชุบพี่มาใช้ปืนแล้วยิงทางขวาให้กูหน่อย
ได้ได้ได้
วิ่งมาชุบหาเพื่อนชุบ
ทางขวาชุบนะลุงเห็นปะเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมยิงเพื่อนให้
ลีได้ลีลีได้ลีอย่าวัดมาก
ชุบเพื่อนด้วยชุบเพื่อนด้วยคิมช่วยกี้หน่อยคิม
แป๊บนึงพี่
หมดแล้วจะหมดแล้วจะหมดแล้วพี่มาแล้วพี่มาแล้วพี่ผมมาแล้ว
ชุบหน่อยชุบหน่อย
หมดหมดหมด
พี่เม้ง
พี่ตาผมตาย
พี่พี่ปิดตัวชุบ
พี่ตาพี่ตาพี่ตาผมตาย
ปิดตัวชุบไม่ได้พี่
เฮ้ยมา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 อยู่
เฮ้ยช่วยพี่ตอนหน่อยช่วยพี่ตอนหน่อยคนนึง
มาดิคนเดียวเองคนเดียวเอง
แป๊บนึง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 ชุบอยู่ชุบเพื่อนอยู่
ตอนไหวพี่
ตอนไหวเพื่อน
กูตายกูปล่อยขี้ขวา
เปียงมาสอง
ระวัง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 ไอ้ยู
โทษว่ะกูชอบปล่อยขี้ขวาเป็นไรวะกูลืมปล่อยขี้ขวาแล้วเหรอ
เล่นเลยเล่นเลยเล่นเลย
เล่นเลยเขาจะชุบอย่าย่อ
ทำไมนั่งอ่ะ
ยูยูมึงไม่ต้องพูดบอกบอกเขาเฉยๆบอก
โดน ทุบกูด้วยนะโก้
โก้โก้เรียกเพื่อนมาเขาจะชุบ
เฮ้ย
เพื่อนมาหลังหลังหลัง
ถึงว่ะฮัลโหลฮัลโหลไกลๆไม่มีว่ะ
กูมีกูมีที่ชุบกูมีกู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 เนี่ยชุบกูดิเนี่ย
หมดแล้วว่ามีสองอัน
โก้เข้ามาแล้วมึงต้องเรียกเพื่อนมาต้องเรียกเพื่อนมาทับ
ยู
ช่วยกำลังช่วยกูกัน
ปืนมึงเห็นปืนไหมน่ะยู
โก้ชุบไปตอนล้มอ่ะ
ชุบยัง
ชุบแล้วชุบแล้ว
ปล่อยกูด้วย
เอ้ย
คุมหน่อยคุมหน่อยคุมหน่อยโอชาพี่ตอนลุกพี่ตอนลุก
โก้ดึงเออโก้ได้ไหมดึงต่อดึงต่อดึงต่อดึงดึงกูกูมีที่ชุบกูมีที่ชุบดึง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 ไอ้ยูดึง
กูไม่มีที่ชุบ
พี่ชุบพี่ชุบพี่
โอ้ข่วยตีพ่อมึงไงไอ้เหี้ยกูเล่นดีสุดแล้ว
โอ้โหเฮียโดนยิงว่ะ
ภาพแม่งอย่างดำเลยเฮียไม่เล่นแล้วลูกกระสุนนะ
เด้ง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 
โหลดแล้วแทงทำไมอ่ะ
มาเล่นไอ้ดอบครับ
มันเล่นไอ้ดอบอะไร ไม่ใช่ มึงไม่ใส่สูตรมาเล่นอ่ะ
อะไรนะ
ไม่ใส่สูตรมาเล่นอ่ะ
ก็ก็ก็เป็นของแก๊งหรือเปล่าไอ้เนี้ย
อ๋อมันไม่ของแก๊งอะไรอ่ะอ๋อเป็นสูตรแก๊งเหรอ
เป็นฮูดครับ
อ๋อโอเคโอเคโอเคน้อง
ตาย
ตัวหลัง
เมงหลังระวังเมงหลังหลังเมง
ไปเลยไปเลยไปเลย
ปล่อยพี่ตอน
ไปตามเพื่อนสวยเพื่อนมากระหล่ำชุบพี่ได้เปล่าพี่พี่มีที่ชุบอีกคนนึงอีกคนนึง
ชุบไปชุบไป
คนนี้กระหล่ำพี่มีที่ชุบพี่มีที่ชุบไอ้หล่ำชุบเลยไอ้หล่ำชุบเลย
ไม่ต้องชุบแล้วพอแล้วตายหมดแล้ว
เหลือเหลือ
ยังยังยัง
เหลือเหลือเหลือตัวเดียวเองเหลือตัวเดียวเอง
ปล่อยปล่อยปล่อยไปเดี๋ยวกูเอง
ปล่อยเลยไม่ต้องชุบแล้วเปลืองรอให้หมอเลย
ผมไปโดนสองไว้เฮีย
ตายตายพี่ตาย
อ่า นากาเป็นใครตายในพุ่มไหมครับแต่ผมจะได้อุ้มทีเดียวเลยนากา
โอ้โหอร่อยเลย
ฮัลโหลฮัลโหลไปอุ้มเขาหน่อยไปอุ้มเขาหน่อยอุ้มเขาหน่อย
โนอมนะครับโนอมนะโนอมนะ
เขารวมด้วยครับ
ออกไปออกไปออกไปไกลๆดึงของพี่แล้วชุบพี่
โทษทีแล้วกันถ้าฟรีอ่ะ
อ้าว
เดี๋ยวเดี๋ยวเอา
ทิ้งทิ้งทิ้งไว้พวกเรา
เดี๋ยวจบนี่เดี๋ยวเอาเอาเอาไอ้
เดี๋ยวกระสุนสิ้นกี่นัดผมมีให้สี่สิบเจ็ดสิบนัดครับสิบนัดก็สองสองกับสามหมื่นก็ไม่เป็นไรครับเล่นเพื่อแก๊งผมไม่ได้ซีอะไรเนี่ยผมได้เงินมาเนี่ยเล่นเพื่อแก๊ง
ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ
กล้าเล่นกล้าอะไรผมดีกว่าเอามาเพื่อไม่ได้ใช้ครับยิงแม่งมุ่นแล้ว
ใครจะกิฟใครจะกิฟของไปไปเจ็ดนะไปไปเจ็ดไปไปเจ็ด
ไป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 มา
ผมใช้หมดผมใช้หมด
ตรงพุ่มหญ้าพุ่มหญ้า
ผม
พี่ก็เอาของให้ใครเอาของให้
ก๊อตก๊อตเพื่อนเมื่อกี้กูกูใช้หมดเลยนะก่อ
ไปไปเจ็ด รู้แล้ว
ก่อนหนึ่ง
รู้แล้ว
เอาของมาเอาของมาเอาของให้ดอกมานี่
ตอนพี่ใช้หมดเลยนะเมื่อกี้
เอาของให้ดอกมาให้ผมให้
ไอเอาให้เอาให้ลุงเอาให้ลุงของไอ้ดอกแต่ของ
หมอหมอครับ
ใช้เล่นให้พี่
อม
หมอครับฝั่งนี้
ออกมาแล้วค่ะ
นี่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 
ครับครับ
ไอพี่ก๊อตอยู่ไหนอ่ะ
นี่ไงก็ยืนอยู่ตรงกลางเนี่ยใส่แว่นดำเนี่ย
น้อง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 ชายน้องชายพี่ขอโทษนะที่ถามอ่ะ
ครับไม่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 เป็นไรครับ ผมก็
นึกว่าแต่มันมันมันเหมือนสูตรสูตรธรรมดาเอ้ยชุดธรรมดาจริงเนาะไม่มันไม่เหมือนชุดแก๊งอ่ะ
ไม่เหมือนเลยพี่ดูไม่รู้
เออดู
เป็นลายไฟ
แก๊งมิดไม้ไงใช่ใช่
ใช่ใช่
แก๊งนี้มิดไม้แก๊งนี้มิดไม้เขาจะเป็นลายไฟทั้งหมดเลยพี่ของเขาอะ
ไปแปดเจ็ด
อ๋อลงใหม่เหรอครับหรือว่าไงผมไม่เคยเห็นนะ
มันเป็นลายไฟอยู่
อ๋อขอโทษด้วยนะขอโทษด้วยนะที่ถาม
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
โอเคโอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ชุบเราเอง
อยู่ไหน
นี่ไงเป็นหมอให้พี่จ๊อบพี่จ๊อบพี่จ๊อบฟองดูฟองดูหมอหมอหมอ
ฟองดูพี่หมอฟองดู
โอเคโอเค
อันนี้ใช่คุณหมอฟองดูป่ะครับ
ไม่ใช่ให้หมอ
อะไรนะครับ
ไม่ไม่ไม่ใช่ครับไม่ใช่
ตามขวานกูเลยเกิน
ไม่ไม่ใช่หมอฟองดูครับ
ใช่เหรอมีด้วยเหรอ
แพทไอ้นี่สิกล่องกล่องแพทสอง
ไปตกปลาจิกกี้
ก็เยอะกว่าไอหมูไอหมูมันอมอ่ะ
ไปโอมไม่
ไปใครจะไปพักก็ไปพักเลยนะ
โคตรสุดอ่ะพี่
ใครจะไปพักก็ไปพัก
ใช่เหรอ
ใช่พี่
ไม่เหรียญแพทไม่ได้เลยเหรอ
พี่ร้านไปไหนฮะ
เหรียญแพทไหนอะใครเก็บอะเฮ้ยที่หลังกูว่าให้ลุงเก็บแล้วก็เลี้ยวเถอะไอ้เหี้ย
เหรียญแพทได้ปะเหรียญแพทได้ปะ
มันจะได้ไม่ต้องกิบไปกิบมา
ได้อะไรอ่ะเฉินได้อะไรอ่ะ
ของของจริงของจริง
แพ้สนามพี่ต๊อด
หมด
คุ้มไหมเฉิน
โอ้สวยสวยสวย
ก็
แล้วกูมาใครเนี่ย
ไปแล้วไปแล้วกูไปไหน
เนไปตกปลาปะเนปะเละลามลามลามไอ้ลามน้องกูไปไหนนี่
พี่เกณฑ์ไปปะเนี่ย
ไม่ไปหนีเราแล้วมั้งพี่
ไม่เป็นไรน้องไม่เป็นไรไม่
เจอกันแลน
ลามมันได้มาเล่นหรือเปล่า
เจอแลน
ไอ้ลามไปไหนอะไอ้ลามไปไหนอะ
ท่าเรือปะได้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 
โอเค
ไม่รู้ครับพี่
ลามไปตกปลาดิหาเงินให้พี่ดิ
รวงสองแล้ว
ผมตกปลานะพี่
เอองั้นปลาพาพี่ไปนี่ก่อนพาพี่ไป เออไปเบลก่อนไปเบลก่อนไปเบลก่อน
ได้ได้พี่
ลามมาไปนู่นละ
ลามไปไหนไอ้ลามอ่ะ
นั่นดิ